นั่งกินไปแล้วชมบรรยากาศไปนะ มันคือดีมาก ถ้ามากับแฟนก็ดี แต่ต้องเป็นแฟนที่แบบเพิ่งคบกันนะ ประมาณ อ่ะสามสี่เดือน ห้าหกเดือนไม่เกินปี <laughs> ถ้าอย่างหยกเนี้ย มันเป็นสิบปีแล้ว มาคนเดียวดีกว่า อย่ามาเลยเป็นคู่มาก็เถียงกัน ไม่ความสุข
สวัสดีค่ะ wadee channel นะคะ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งนะคะ ในช่องของ wadee นั่นเองค่ะ ก็วันนี้วันหยุดของหยกค่ะ แล้วก็มีเวลาว่างนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน คือวันอะไรคะ คือวันที่รัฐบาลเขาประกาศเปิดประเทศใช่ไหม เดี๋ยววันนี้หยกจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมบรรยากาศที่ชายทะเล หาดสมิหลาสงขลาบ้านหยกนี่แหละค่ะ ว่าบรรยากาศยามเย็นจะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เขาเปิดประกาศไปแล้วคนที่อยู่จังหวัดสงขลานะคะ หรืออยู่ในอำเภอนี่แหละ จะออกมาเที่ยวออกมาชมบรรยากาศเยอะขนาดไหนนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าสงขลาที่หยกอยู่เนี่ยนะก็คือเชื้อติดเยอะมากนะคะ เป็นอันดับสอง อันดับสาม สี่ ห้า ของประเทศเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นอกจากจะพาไปชมบรรยากาศแล้วก็จะพาไปกินไอติมด้วยนะคะ เป็นไอติมกะทิสดซี่ อ่า แมซี่ <laughs> เป็นไอติมกะทิสดที่อร่อยนะคะ แล้วก็มีความแบบหวานกลมกล่อมคือไม่หวานมากคุณผู้ชม แต่ก็หยกเนี่ยไปกินบ่อย ซึ่งไม่ได้อะไรจากร้านคุณลุงนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าร้านคุณลุงเนี่ยคืออย่างนี้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าบรรยากาศยามเย็นที่หาดสมิหลาพร้อมกับการกินไอติมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะดูความเปรี้ยวของดิฉันค่ะ วันนี้ฉันไม่ไปรถยนต์ค่ะ ฉันไปรถมอเตอร์ไซค์นะคะ เพราะอะไรเพราะราคาน้ำมันแพงมาก ไปรถมอเตอร์ไซค์ประหยัดที่สุดค่ะ แล้วที่สำคัญคือสบายๆเนาะนี่เห็นไหมสวมหมวกกันน็อกเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ สวมแมสด้วยแล้วก็พกแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเปิดประเทศแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ ตัดภาพมาที่เส้นทางนี้เลยนะคะหยกพาคุณผู้ชมมาทางด้านหลังบ้านของหยกค่ะ เพราะว่าเส้นทางนี้เนี่ยจะไปออกชายทะเลได้ง่ายที่สุดนะคะ นี่เป็นไงบรรยากาศคือดีมาก ตรงนี้เนี่ยหยกจะเรียกทะเลอบตนะ <laughs> คือคนอื่นนะเขาเรียกทะเลอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าหยกจะเรียกทะเลอบตเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นออฟฟิศเป็นที่ทำการของทางทางเทศบาลเมืองเขารูปช้างนะคะ นี่ตอนนี้เราเดินทางมาถึงหาดชลาทัศน์บีชกันแล้วค่ะ บรรยากาศคือดี ตรงนี้ประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆเกือบสี่โมงนะคะ คุณผู้ชมคือคนเยอะมาก ใครบอกว่าคนสงขลากลัวโควิด ไม่จริงค่ะดิฉันเถียง <laughs> คุณผู้ชมดูสิคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ รถจอดกันเต็มมาก และที่สำคัญคือวันนี้เนี่ยไม่ใช่วันหยุดนะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนคือวันจันทร์นะคะ คือคนทำงานนะ แต่แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมคนเยอะจังเขาคงจะอัดอั้นนะเนาะ ในช่วงเวลาแบบ ล็อกดาวน์ไม่ให้ออกจากบ้านนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เต็มที่เลยนะคะ มาถึงแล้วค่ะ ไอศครีมกะทิสด โอ้ยอ่านยาก ไอติมกะทิสดนี่แหละง่ายๆเลยนะคะ ของลุงนึกนะคะ ก็อยู่คู่กับคนสงขลามายาวนานนะจ๊ะ และที่สำคัญหยกอ่ะชอบมากนะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นกะทินะคะ กะทิสดแล้วก็หอมหวานพอดีไม่หวานเกินแล้วก็ไม่เลี่ยนนะคะ แล้วคือเครื่องนี่คือเต็มเลยนะคะ ส่วนคุณผู้ชมจะเห็นว่าหยกเนี่ยสั่งแบบมะพร้าวนะ คือถ้าใครมาหยกแนะนำว่าให้สั่งแบบมะพร้าว เพราะว่าคือได้เนื้อมะพร้าวด้วย และที่สำคัญลุงก็ยังให้กินน้ำมะพร้าวฟรีด้วยนะ แล้วคือราคา สามสิบห้า บาท คือดี นี่พอได้มาแล้วนะคะ ก็เดินไปที่ชายหาดแบบสวยๆ เพราะว่าอะไรฉันไปคนเดียวไง ฉันก็เลยฉันสวยคนเดียว นะ อันนี้จะเป็นหาดชลาทัศน์นะคะ นี่ดูบรรยากาศสิจ๊ะ เป็นยังไงจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวนะคะ ก็จะมาปูเสื่อพักผ่อนกันยามเย็นนะ
นี่ตอนนี้อยู่ชายทะเลแล้วนะคะ เป็นไง อันนี้คือไอติมของลุงนึก ลุงนึกป้าติ๋มนะคะ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า เพราะว่า เอ่อ เสียงลมมันแรง หืม หวานละมุนกลมกล่อมคุณผู้ชม อร่อยมาก เดี๋ยวดูลูกชิด เห็นมาไม่รู้ อืมถ้วยละสามสิบห้าบาทนะคะ ใส่มะพร้าวมาแบบนี้เลย ข้างในก็คือมีมะพร้าวอ่อนให้ แสงอาทิตย์เริ่มมาแล้ว เริ่มจะตกดิน แสงอาทิตย์เริ่มจะตกดินแล้วนะคะ แต่เราก็ยังไม่หยุดกิน วันนี้วันหวยออก แต่ไม่รู้ออกเลขอะไรอ่ะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อไอติมลุงนึกเนี่ยเป็นไอติมที่หยกกินบ่อยละ เวลาขับรถผ่านทางนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือที่ทำงานหยกกับชายทะเลเนี่ยมันอยู่คนละที่กัน เวลาจะมาก็คือจะพาหลานๆอย่ามานั่งเล่นนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าตั้งแต่มีโควิดอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยได้มานะคะ อืม มะพร้าวอ่ะ อืม แล้วแบบมะพร้าวคือมะพร้าวเน้นๆ มะพร้าวให้มาเลยนะคะ เนี่ยดูดิ อืม อืม แกจะหืออีกนานไหม <laughs> หือ หือ หือเพราะว่าความกรุบของมะพร้าวไง มันไม่ได้อ่อนถึงขนาดเละ แต่ว่ามันก็คือมันก็แข็งแบบเคี้ยวไม่ออกอะไรเงี้ย มันกำลังแบบพอดีพอดีเลยอ่ะ ใครที่มานะคะ ก็แวะมาได้ จะอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมสมิลาบีชนะคะ
นั่งกินไปแล้วชมบรรยากาศไปนะ มันคือดีมาก ถ้ามากับแฟนก็ดี แต่ต้องเป็นแฟนที่แบบเพิ่งคบกันนะ ประมาณ อ่ะ สามสี่เดือน ห้าหกเดือนไม่เกินปี <laughs> ถ้าอย่างหยกเนี้ย มันเป็นสิบปีแล้ว มาคนเดียวดีกว่า อย่ามาเลยเป็นคู่มาก็เถียงกัน <laughs> เหมือนมีความในใจ อืม เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะคะ ว่าทางด้านหลังอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย แล้วก็ยาวไปจุดสุดนู้นเลยนะ จะเป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็พวกผับพวกบาร์หรือร้านกาแฟคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เวลาที่เขามาจากหาดใหญ่หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี้ยก็จะมา ท่องเที่ยวที่นี่นะคะเพราะว่าคือหนึ่งอยู่ติดกับทะเลเลยแล้วก็บรรยากาศคือ ดีมาก จะเล่าให้ฟังว่าสมัยสาวๆอ่ะ <laughs> คือสมัยสาวๆฉันก็กรี๊ดกราดอย่างนี้แหละฉันก็มาเที่ยวผับบาร์ที่อยู่ชายทะเลอย่างนี้แหละ
แล้วก็ปวดฉี่ ปวดฉี่ใช่ไหมแล้วก็ในผับเนี่ยคือคนแบบเยอะมาก คนแบบโอ้ เด็กวัยรุ่นนะมาเข้าไปกองอยู่ในนั้นอ่ะแล้วก็ปวดฉี่ไม่ไหวอะนะแล้วก็อายุมากแล้วทีนี้เราก็อดอั้นมันก็ไม่ไม่ไหวไงคุณผู้ชมฉันก็วิ่งข้ามมาเนี่ยค่ะคือผับอยู่ตรงนั้นฉันก็วิ่งฝั่งข้ามมาแล้วก็มาฉี่ที่ชายทะเล <laughs> เอาเถอะอย่างน้อยก็ฉันคิดว่าไม่ใช่ฉันคนเดียวแหละที่ฉันมาฉี่ที่ชายหาด <laughs> คือนาทีนั้นมันปวดฉี่ไงมันไม่ไหวแล้ว แล้วก็แต่ละจุดอ่ะก็จะมีผู้หญิงผู้ชายก็แบบเขาก็มายืนจูจีดูดีกันซึ่งนาทีนั้นนะเอาตรงๆนะ คือกูฉี่แล้วกูไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว ไม่อายเลยทั้งนั้น เพราะมันมืดไง ประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืนอย่างเงี้ยถูกไหมล่ะแล้วดนตรีเสียงดนตรีมันก็กลบตรงนี้จะดังไปด้วยเสียงดนตรีดนตรีสด แต่ละร้านก็จะแบบมี มีดนตรีสดเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
เมาท์มอยจนหมดค่ะคุณผู้ชม ที่สำคัญคืออร่อยสมคำร่ำลือจริงๆจ้า อ่ะ มาตรงนี้นะคะจะเป็นที่หยกเนี่ยลงไปตรงทะเลแล้วแหละนะคะ แล้วก็เดินตามชายหาดนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ชมความงามของทะเลอย่างที่บอกไปว่าทะเลตรงเนี้ย เป็นทะเลอ่าวไทยนะคะ ไม่ใช่ทะเลอันดามันจะอยู่คนละฝั่งกับภูเก็ต พังงากระบี่นะคะ ถ้าเราเดินไปอีกหน่อยก็จะเป็นหาดสมิลามีรูปปั้นนางเงือกค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปตอนที่หยกพาไปวันเกิดก็ได้นะคะ วันเกิดของหยกเองนะคะ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะ ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจนะคะ มานั่งชมบรรยากาศค่ะ คุณผู้ชม แหมก็ดูสิคะที่นั่งอะไรก็เพียบพร้อมไปหมดเลย ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าวงเวียนเช็คชื่อ อันนี้คือเรียกเองค่ะ ไม่รู้ว่าการท่องเที่ยวเขารองรับหรือเปล่า แต่ว่าเหล่าบรรดาเรานี่แหละเรียกเองนะคะ เพราะว่าจะมีรูปปั้นคุณผู้ชายนะคะ เปิดหนังสือดูอยู่ก็เหมือนกับคุณครูคอยเช็คชื่อนักเรียนนะคะ ทำให้พวกเราเวลาที่ขับรถมาจะต้องไปเวียนแบบนี้ก่อนค่ะ <laughs> แล้วก็เช็คชื่อเรียกชื่อตัวเองนะคะ ว่ามาค่ะ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ อ่ะแล้วก็อันนี้ภาพปิดท้ายแล้วล่ะ สุดท้ายแล้วขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่อง wadee channel นะคะ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดอะไรนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ วันนี้หยกลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าที่ช่อง wadee channel นะคะ สวัสดีค่ะ